สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนำพา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเปิดดวงทำนายความรัก คนที่เกิดวันจันทร์ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ชาววันจันทร์ เรามาดูตัวตนของคุณกันนะคะหนึ่งถ้วยความสุขนะคะ ราชินีถือดาบ ห้าถ้วย หกถ้วย ราชินีถือไม้เท้า แปดถ้วย หนึ่งดาบ The Tower Death โอ้ขึ้นทั้ง The Tower ทั้ง The Death เลยนะคะ พลังงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นขยันขวนขวายในการทำงานนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีงาม โอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ในตัวของคุณนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์บางท่านบางคนนะคะ คุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องความรักเกิดขึ้นนะคะ The Tower แล้วก็ The Death นะคะ คนของคุณคนนั้นนะคะ เขาอาจจะ เป็นคนที่ เจ้าชู้นะคะเพื่อนเพราะ Devil ขึ้นมานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้เขาอาจจะ ไปมีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะเพื่อนๆจึงทำให้คุณเสียใจนะคะเพื่อนห้าถ้วยนะคะ เสียใจแล้วก็ผิดหวังในเรื่องความรักนะคะ บางท่านบางคนนะชาวผู้ที่เกิดวันจันทร์นะ คุณกับคนรักของคุณที่ผ่านมานะ อาจจะต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปเลยก็มีนะคะเพื่อนเพราะ The Tower แล้วก็ The Death ขึ้นมานะคะ เลิกลาหย่าร้างกันไปเลย เพราะว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะเพื่อนเพราะว่าคนของคุณนะคะ อาจจะ คล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ เจ้าชู้นะคะเพื่อน The Devil คือเจ้าชู้คนที่ มีคนของเขาเยอะอะไรประมาณนี้นะคะทำให้คุณอยู่ไม่ได้นะคะเพื่อนอยู่ไม่ได้ The Tower แล้วก็ The Death คือความรักของคุณกับเขาทั้งสองคนมันอาจจะพังลงนะคะ อาจจะต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปเลยก็มีนะคะสำหรับบางท่านบางคนนะ หรือต่างคนต่างไปต่างเดินออกต่างคนต่างเดินออกจากกันไปเลยก็มีนะคะ เพราะเป็ดถ้วยนะคะ เดินหันหลังให้กันไปนะบางท่านบางคนนะ บุญนภาดูแล้วนะคะเพื่อนๆจะมีพลังงานของคนเก่าๆกลับเข้ามาง้อคุณนะคะเพื่อนๆกลับเข้ามาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะ พลังงานของคนรักเก่าหวนคืนนะคะ ขอดู ความรักให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์หน่อยค่ะ คุณจะพบคู่สัญญา คู่ที่จับมือกันมาเกิด สัญญากันไว้ว่า เราทั้งสองคนจะมาเป็นคู่กันทุกภพทุกชาติอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะได้พบนะในคนรักเก่าเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่คุณจะได้พบเจอนะ คนรักเก่าในอดีตชาติจับมือกันมาเกิด และก็ได้มาพบมาเจอกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าในชาตินี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆคนรักต่างวัยก็ได้นะคะ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ The Sun ขึ้นมานะคะโอ้เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆชาววันจันทร์ คุณจะได้พบเจอคู่สัญญาที่จับมือกันมาเกิดนะคะ แล้วก็ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็น The Sun เลยนะคะเพื่อนๆจะมีความสว่างไสวจะมีความสุข นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์มีความสุข คุณจะพบเจอรักแท้นะคะเพื่อนๆ The Sun คือรักแท้นะคะ รักแท้ของคุณเลยนะคะ ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆชาววันจันทร์บางท่านคนคุณอาจจะพบเจอความรักที่มันพังมันอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจบสิ้นลงแล้วนะคะณตอนนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอ คู่ที่จับมือกันมาเกิดนะคะเพื่อนๆคู่ที่ดีมากๆเลย ที่ผ่านมาคุณอาจจะมาชดใช้กรรมกันนะคะเพื่อนๆชดใช้กรรมกัน คุณกับเขาคนนั้นอาจจะมีกรรมในเรื่องความรักต่อกันนะคะ คุณกับเขาจึงได้มาชดใช้กรรมกันนะคะ เนี่ยจบสิ้นลงแล้วนะคะ ในเรื่องของวิบากกรรมเก่าของคุณที่ผ่านมานะคะนี่คุณจะได้พบเจอคนที่ ใช่ของคุณแล้วนะคะ คนรักเก่า คนรักเก่าในอดีตชาติตามกันมาเกิดนะหรือชาววันจันทร์มังคลก็ได้พบเจอ คนรักเก่ามาง้อก็ได้นะคะเพื่อนๆ Justice นะคะ ความรักของคุณครั้งนี้นะคะเขาจะมีความรักที่ดีมอบให้คุณนะคะ The Sun และก็ Justice Justice คือความรักที่มีความยุติธรรมนะคะ ตาชั่งนะคะ เท่าเทียมกันเลยนะคะ ความรักที่คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ ความรักที่เท่าเทียมกันนะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะอีกคนหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะเพื่อนๆ ทางไกลหรือบางท่านบางคนผู้ที่เกิดวันจันทร์คุณอาจจะพบรักกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะเพื่อนๆอาจจะไปไหนทักที่หนึ่งแล้วก็ไปพบความรักนะคะ ราชาถือดาบ คุณจะพบคนรักของคุณคนนี้เป็นคนที่ ไม่เจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะ หลังจากที่ผ่านมานะคุณได้พบเจอความรักคนของคุณนะคนนั้นเขาเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะทำให้ความรักของคุณมันพังไปมันล้มไปอะไรประมาณนี้นะคะ ดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เอาคุณอยู่ไม่ได้นะคะเพื่อนนี่ทำให้คุณกับเขาต้องเลิกล้มกันไปณตอนนี้คุณจะได้พบเจอความรักที่ดีนะคะ คนคนนี้เขามีแนวคิดที่อยากจะมีรักเดียวนะคะเพื่อน รักเดียวใจเดียวนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เขาจะคอยดูแล take care คุณนะคะเพื่อนๆนี่เขาเป็นคนที่นักวางแผนนะ นักวางแผนทำอะไรล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จนะคะ ราชินีถือไม้เท้า เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ขยันนะคะ ขยันทำงานเก่งนะคะ หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง ขยันขวนขวายกระตือรือร้นนะคะ พลังงานของเขามีพลังงานในตัวของเขามีพลังงานของความสดใส สดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวของเขานะคะ เก่งทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ เนี่ยเขาจะถ้าเป็นผู้ชายเขาคนนี้จะเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือน ถ้าเป็นผู้หญิงเขาคนนี้จะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยคือ เนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยคุณพบเจอความรักที่ คนคนนั้นเขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะเพื่อนนี่เจ็ดถ้วยคือตัวเลือกทางเลือกของเขาเยอะนะคะทำให้คุณ เดินออกจากเข้ามาเลิกลาอย่าล้างกันไปหน้าตัวนี้คุณจะได้พบเจอความรักที่ดีแล้วนะคะเพื่อนๆพบเจอความรักที่ดีแล้วบางท่านบางคนก็พบเจอความรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ8ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้าคือสื่อสารโลกออนไลน์ได้นะคะ เนี่ย3เหรียญนะคะ3เหรียญไพ่แห่งการติดต่อเจรจาสื่อสารเนี่ยคุณบางท่านบางคนนะชาววันจันทร์นะคุณจะได้พบเจอความรักจากสื่อสารโลกออนไลน์หรือคุณอาจจะ พบเจอความรัก แล้วก็คุยกันในทางสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะนี่เพราะว่า3เหรียญแล้วก็8ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอได้พูดคุยกันแล้วนะคะเพื่อนๆเขาคนนี้จะคิดถึงคุณอย่างมากๆเลยนะคะเนี่ย เขาจะคิดถึงคุณนะคะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเก้าดาบเขาไม่หลับนอนไม่ได้นะคะเพื่อนคุณจะอยู่ในหัวเขาตลอดเลยเอาเข้านอนไม่ได้นะคะคุณ กวนอยู่ในหัวเขาตลอดเลยนะคะ1เหรียญนะคะเพราะคนนี้เป็นคนรวยนะคะเพื่อนคนรวยสายเปย์นะคะเพื่อนคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนสายเปย์นะคะ เขามีเงินนะคะ พบเจอสายเปย์นะคะเพื่อนๆชาว วันจันทร์นะคะเข้าคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเพื่อนผ่านประสบการณ์ ในเรื่องความรักมาแล้วนะคะเข้าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ในเรื่องความรักมาแล้วทำให้เขากลายเป็นคนที่ตื่นรู้นะคะเพื่อนตื่นรู้ในเรื่องความรักทำให้เขากลายเป็นคนที่คิดเป็นปลงเป็นแล้วก็ปล่อยวางเป็นในเรื่องความรักนะคะ สองถ้วยเขาจะเอาความรักที่ดีมามอบให้กับคุณนะคะคุณเขาเป็นคนไกลนะคะเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาได้เลยนะคะเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลเอาความรักมามอบให้กับคุณนะคะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดีนะคะเพื่อนสองถ้วยแล้วก็อัศวินถือถ้วยความรักที่ดีนะคะสายเปย์นะคะเมื่อคุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันคุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองบ้านหลังใหญ่เลยนะคะ บ้านหลังใหญ่เลยเนี่ยที่ผ่านมาคนคนนี้นะคะนี่ เขาอาจจะเจอความรักที่ มันมีการปิดบังซ่อนเร้นกันนะทำให้เขากับคนรักของเขาต้องจบกันนะคะ The Hangman นะคะ จบกันเนี่ยอาจจะต้องเลิกลาหย่าร้าง เขาคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะเพื่อนๆ เขาคนนี้อาจจะอยู่ในธาตุลมก็ ตุลกุมเมถุนธาตุดินก็กันย์พฤษภมังกรนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกธาตุเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคู่ของคุณนะ มีทุกธาตุเลย ดินน้ำลมไฟขึ้นมาหมดเลยนะคะเนี่ย ทุกธาตุทุกราศีเลย อยู่ที่ว่า ชาววันจันทร์บางท่านบางคนจะไปพบเจอคู่ของคุณอยู่ใน ธาตุไหนราศีไหน อันนี้แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาทุกธาตุทุกราศีนะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ เพื่อนๆคุณได้พบคู่นะคะ คู่ ราชินีถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้านะคะ ราชาถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า คุณได้พบคู่นะคะ คู่ที่ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ คู่ที่มีความกระตือรือร้นขวนขวายนะคะ รักการเรียนรู้ขยันขันแข็งทำงานเก่งนะคะทำงานเก่งหาเงินเก่งเก็บเงินเก่งนะคะคุณทั้งสองคนเมื่อได้อยู่ร่วมกันนะคะ จะพากัน ทำงานเก็บเงินเก่งหาเงินเก่งนะคะ The Star คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โดดเด่น หน้าตาดีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อคนหนึ่งที่ผ่านมาเขาเจอความรักที่มันมืดแปดด้านนะคะเพื่อนเขาไม่อยากได้แล้วความรักแบบนั้นเนี่ยมันทุกข์นะคะ ความรักที่มืดแปดด้านทำให้เขาทุกข์นะคะ บางท่านบางคนนะคะชาววันจันทร์คุณอาจจะพบเจอความรักเพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนก็ได้นะคะ คนนี้เขาเป็นคนใจดีใจบุญมีเมตตานะคะ ชอบช่วยเหลือชอบให้ทานนะคะเพื่อน ใจบุญใจดี10เหรียญนะคะ10เหรียญคนคนนี้เขาอยากจะสร้างครอบครัวอย่างจริงจังเขาอยากจะมีครอบครัวที่มั่นคง อยากจะมีครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ ความรักที่มั่นคง ความรักที่หนักแน่นนะคะ มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกัน คนคนนี้เขามีแนวคิดแบบนี้นะคะเพื่อนๆดีมากๆเลยนะคะ10เหรียญขอเอาไว้ตรงนี้นะคะ10เหรียญแล้วก็1เหรียญนะคะเพื่อนๆขอไว้ตรงนี้นะคะ เงินนะคะเพื่อนๆ เงินเยอะเลยนะคะ การเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคุณทั้งสองคนนะคะ เมื่อได้พบได้เจอกันแล้ว เมื่อได้พูดได้คุยกันแล้วนะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าคุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะได้แต่งงานกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กัน คู่ที่จับมือกันมาเกิด คู่ที่ พรหมลิขิตให้คุณทั้งสองคน ได้มาพบมาเจอกัน คุณทั้งสองคนอาจจะมีเป็นคู่ที่สัญญากันไว้ตั้งแต่ชาติปางที่แล้ว ชาติไหนๆก็ไม่รู้นะคะเนี่ยจับมือกันมาเกิดสัญญากันว่าเราจะเป็นคู่กันทุกภพทุกชาตินะคะเนี่ยเพราะเดอะซันขึ้นมานะคุณทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะเนี่ย คุณนะคะ เมื่อคุณได้พบได้เจอกันแล้ว คุณจะเอากันออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะเพื่อนคุณจะคิดถึงกันอย่างมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคู่กันนะคะ นี่แหละคือคู่ของฉันอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย อนาคตวันข้างหน้าคุณจะได้เฉลิมฉลองการแต่งงาน คุณจะมีครอบครัวที่หนักแน่น ครอบครัวที่มั่นคง ครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คู่คุณทั้งสองคนเป็นคู่ที่พรหมลิขิต ให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะ 10 ดาบเข้าหันหลังให้กับความรักมานะที่ผ่านมานะเนี่ยเจ็บนะคะ เสียใจในเรื่องความรักเดินออก จากความรักเขาจบกับความรักเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ ชาววันจันทร์บางท่านบางคนก็อาจจะเป็น รักเพศเดียวกันก็ได้นะคะชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้นะคะ เข้าถ้วยนะคะ เขาเสียใจนะคะเพื่อนที่ผ่านมาเนี่ย ในเรื่องกับเรื่องความรักนะคะคนนี้นะเขาคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่มันล้มไปแล้วที่มันไม่สามารถ เอากลับมาได้แล้วนะคะเพื่อนนี่เขาคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆเรื่องอดีตนะคะ แต่เขาจะมีความรักที่ดีๆสิ่งที่ดีรอเขาอยู่นะคะคือคุณนะคะคือคุณเพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันเพราะคุณทั้งสองคนนะคะ ชาววันจันทร์บางท่านบางคนก็อาจจะพบเจอความรักที่มันทุกข์มาเหมือนกันเลยนะคะความรักที่มันล้มมันพังลงมาเหมือนกันเลยก็มีได้นะคะเพื่อนบางท่านบางคนนะ บางท่านบางคนก็ฝั่งเขาก็ได้นะคะที่พบเจอความรักที่ มันไปกันไม่ได้หรืออาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้อาจจะสลับกันได้นะคะเพื่อนๆไพ่นะ เขาเสียใจนะคะเพื่อนที่ผ่านมาเนี่ย3ดาบแล้วก็5ถ้วยเนี่ยเขาเสียใจเพื่อนที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยากจะเริ่มต้นความรัก กับคุณนะคะเป็นความรักที่มีความมั่นคงนะคะความรักที่ดีนะคะเด็กถือถ้วยคือความรักที่ดีความรักที่ มีความผาสุกความรักที่ อยู่ด้วยกันไปสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะเนี่ยเขาอยากได้ความรักแบบนี้นะคะ ชาววันจันทร์บางท่านบางคนนะคะคุณก็ได้พบแล้วนะคะคู่แบบนี้นะคะคู่ที่ ช่วยกันทำมาหากินนะคะหาเงินหาทองทำมาหากินนะคะเป็นคนคู่ที่มีความกระตือรือร้นขวนขวายในหน้าที่การงานนะคะนี่รักครอบครัวดูแลครอบครัวชะตาฟ้าเปิด ให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะนี่ เพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันคล้ายๆกับว่าเหมือนความรักของคุณทั้งสองคนนะเป็นพรหมลิขิตนะคะเป็นพรหมลิขิตให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันเมื่อถึงเวลานะคะสำหรับบางท่านบางคนที่ยังไม่ได้พบสำหรับชาววันจันทร์นะที่ยังไม่ได้พบนะเมื่อถึงเวลาคุณจะพบนะคะเพราะว่าคุณทั้งสองคนจับมือกันมาเกิดสัญญากันไว้ว่าจะเป็นคู่กันนะคะเมื่อคุณทั้งสองคนนะคะ ได้พบได้เจอกันคุณอาจจะมีการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะคุณทั้งสองคนเมื่อพบเจอกันแล้วคุณจะเอากันออกจากหัวไม่ได้นะคะเพราะคุณทั้งสองคนจะรู้นะคะคุณทั้งสองคนจะมีแรงดึงดูดต่อกันและกันนะคะว่านี่แหละคือคู่ของฉันต่างคนต่างรู้นะคะเพื่อนๆมองตากันแล้วรู้เลยนะคะไหนจะไม่ยอมปล่อยมือกันไปไหนนะคะเพื่อนเมื่อคุณทั้งสองคนได้พบเจอกันแล้วคุณจะ อาจจะได้เฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะสร้างครอบครัวไปด้วยกันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดเมื่อถึงเวลานะคะเมื่อถึงเวลาคุณทั้งสองคนจะได้พบเจอกันนะคะเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับบางท่านบางคนก็ได้อยู่ร่วมกันแล้วนะคะได้พบเจอแล้วอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วกำลังเริ่มสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันแล้วนะคะคุณจะมีบ้านมีรถนะคะ เนี่ยบางท่านบางคนที่ยังไม่ได้พบคุณจะพบเมื่อถึงเวลานะคะช้าหน่อยแต่ชัวร์นะคะเพื่อนเดอะซันขึ้นมานะคะคือคู่ของคุณคู่ที่พรหมลิขิตให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันเมื่อถึงเวลานะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ